เดี๋ยวพี่
ดีใจเห็นไม่ใช่อะไรก็แบบว่าเวลาเธอแบบขายของขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนก็แบบ
ครั้งแรกที่ไลฟ์คู่กัน
มาบอกฟอร์ดขายของเก่งขึ้นฟอร์ดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตามดูอยู่พี่ก็ดีใจที่แบบอันนี้พูดแบบซีเรียสพี่ก็ดีใจที่เห็นเธอแบบ
โอ้ยฟอร์ดก็ได้พี่แพรรี่มาเยอะนั่นแหละฟอร์ดก็ได้เต็งมาเยอะนั่นแหละ
ได้อะไรได้ตะขาบเหรอ
ก็ได้หลายอย่างอ่ะ
ตะขาบใช่ไหมใครตะขาบให้ใช่ไหม
ได้หลายอย่างอยู่ก็ ให้พูดได้ไหมล่ะ
เออบอกว่าอย่าติดเล่นนะเดี๋ยวเพราะว่า
ไม่เล่นไม่เล่น
เนี่ย ทุกคนข้อเสียของฟอร์ดมันอย่างหนึ่งคือมันชอบติดเล่นน้องก็พูดไปเรื่อย
อ่า
แต่ถ้าพอนางพูดไปเรื่อยอ่ะคนก็จะแบบจับคำพูดนางไปมโนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรืออะไรแต่ว่า ในฐานะที่ดิฉันน่ะเคยคบกับนางใช่ไหมดิฉันก็จะเข้าใจจริงๆนางคนไม่มีอะไรหรอก บางทีนาง feel นางเหมือนนางแบบสายคอนเทนต์ใช่ไหมเขาเป็นเด็กสายคอนเทนต์เขาก็จะแบบชอบลงอันนู้นอันนี้พอลงปุ๊บ
อ่า
อ่ะคนก็ไปจับโยงอันนี้ไม่ได้พูดว่าจะปกป้องน้องหรืออะไรนะแต่คนก็จะไปโยง
อ่าอ่า ฟอร์ดก็เพิ่งเคยโดนปกป้องนะเนี่ย
น้องว่าแบบนู้นแบบนี้แต่เราเข้าใจว่านางอ่ะเป็นสายคอนเทนต์อะไรที่นาง ลงนางทำแล้วมันเป็นแบบมันมี engage นางก็ทำตาม feeling ของนางอะไรอย่างนี้เราก็เข้าใจ
อ่า
ใช่ไหมอ่ะเธอทำเพราะอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะฟอร์ดเธอลองบอกคนดูสิ
อ่าใช่ครับใช่
เออ แล้วก็อธิบายบ้างเวลาที่คนเข้าใจผิดมาคอมเมนต์อย่างโน้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แก้มแดงนะนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยเจ๊ไปทำอะไรมาเนี่ยแก้มแดงนะนี่
บางทีเราก็ต้องอธิบาย แก้มแดงอะไร
เขินบ่หรือยังไง
อ๋อไม่เขินไม่เขิน ไม่เขินไม่เขินไม่เขิน แยกแยะความรู้สึกได้ไม่เขิน
โอ้เก่ง
น่ารักอะค่ะ
พี่จะไปเขินเธอทำไม
เออมันก็ต้องมีบ้างเนี่ยแบบว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
น่ารัก
เฮ้ยนั่นน่ะเขินจนตาแดงแล้วน่ะ
เขาก็ได้อาดูแต่สายตาพี่ก็ได้อ่ะ
เออเออพี่เหรอครับ
พี่ก็พี่เป็นรุ่นพี่เธอ
อุ๊ยมาม่าน่ากินเนาะ
ได้เนี่ย
น่ารัก
เออ
สวยเหมือนเดิมเลยห้องนี้มันคุ้นๆเนาะว่าไหม
ได้ มันก็คุ้นหมดแหละแต่ถ้าว่าห้องพี่คุ้นห้องเธอก็คุ้นมันก็คุ้นหมดแหละ
อืม เหมือนเคยนอน <laughs>
มันจะไปไม่คุ้นอยู่ห้องเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
เอ้ย เก่งเก่งผมสวยมาก
เนี่ยแล้วได้เห็นไหมพอเธอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอีพวกคอมเมนต์น่ะมันมโนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันไปถึงนู่นถึงนู่นถึงนี่แล้วเนี่ยอีคนคอมเมนต์เนี่ย
พี่น้องพี่น้อง
พูดให้บอกเขาทุกคนฉันไม่ติดนะพูดตรงๆว่าคุยกับน้องนะคุยได้
เจ๊เขา
PK กันอะไรกันเพราะว่าไม่เคยมีความรู้สึกเกลียดน้องเลยไม่เคยเกลียดน้องไม่เคยอะไรน้อง
จริงเหรอเลยดีเจ๊เอาตรงๆ ไม่เคยเกลียดเลยเหรอ
ไม่เกลียดไม่เคยเกลียด
น่ารักไม่เคยเกลียด
เกลียดจะไปเกลียดทำไมมันไม่มีเหตุผลให้คนต้องเกลียดกันถ้าพี่จะเกลียดเธอจริงๆพี่
เออ
unfollow เธอทุกช่องทางไปแล้วนะแต่พี่ไม่ทำเพราะว่าพี่ไม่มีเหตุผลว่าพี่จะต้องรู้สึกเกลียดอะไรเธอ
เออ น่ารักนะ
เราไม่ได้จากกันด้วยความรู้สึกที่ อะไรที่มันเป็นแบบ เรื่องที่มันแบบ
อืม
เธอก็ไม่ได้ทำอะไรให้พี่นี่หรือพี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ทำอะไรให้เธอหรือเปล่าแต่ว่าในมุมของพี่อะพี่รู้สึกแค่ว่า
ทำเจ็บมาก
ไม่รู้ว่าอาจจะเธอก็ค่อยไปอธิบายให้กับกลุ่ม FC เธอละกันเธอก็ไปพูดแต่ว่า
เจ็บมาก ทำทำให้เจ็บมาก
เจ็บมาก
อะไรนะ เนี่ยอย่าไปพูดอย่างนี้เธอติดเล่นอย่างเงี้ยเห็นเปล่า
พูดจริงไม่ได้เล่นหรอก
เนี่ยทุกคนดิฉันบอกแล้วว่าฟอร์ดมันเป็นคนแบบเนี้ยแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวมันพูดแล้วเดี๋ยวคนก็เอาไปปั่นนะ
อ่า
มันพูดไปเรื่อยจริง มันพูดไปเรื่อย
ว่าเขินแล้วน่ะ
ไม่เขินไม่เขินไม่เขิน
โอ้ เจ๊ฝัดอยู่มาตั้งนานฝัดจะไม่รู้ยังไงว่าแบบเจ๊เก็บหน้าดึงหน้าเก่งมากเลย
ไม่เขินไม่เขินเลย จะเขินทำไม เขินในฐานะอะไรอ่ะก็จะต้องเขิน
พี่น้องไง
ไม่พี่น้องไม่ต้องยิ่งไม่ต้องเขินเลย
เออ
โอ
และยิ่ง้คนเคยรู้จักกันจะเขินไปทำไมเพื่ออะไร
อืม
อ่ะ <laughs> เออใช่ไหม อ่ะ <laughs> เออแค่นั้นเลย
อ่า
เออ
ทำไม
แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยถามได้ไหมเนี่ย
ได้ถามได้หมดตอบได้หมดเลย
ก็เห็นข่าวอยู่
คือเลิกกับแฟนใหม่แล้วเหรอ
อืม
เออ
ก็จบไม่สวย แต่ก็
ทำไม แต่ทำไมจบไม่สวยตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ
ความหมายถึงความสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ
อย่าติดเล่นความสัมพันธ์จบไม่สวย
อืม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 
ก็จบไม่สวยก็จบไม่สวยไป
<laughs>
เออน่ารัก
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้กินมาม่าเหรอ
กินมาม่าเพิ่งกลับมาวันนี้ไปอัดโหนมา
โหนอะไรครับ
2 เทป อัดโหนมา2เทปไม่ได้กินข้าวกี่อีชัยเอาอะไรให้กินเอาอะไรให้กินไม่รู้ฟุตลอง
เฮ้ยแต่ผอมลงนะเนี่ย
แอป
<laughs>
บีบหน้าฉ่ำเลย บีบหน้า บีบหน้าให้ดูหน้ายาวๆทำไงก็ได้ให้แอปมันดูแบบหน้ายาว
อืม
อ่า
ๆแต่ผมเยอะ
แต่ว่ามาไลฟ์รอบนี้คือฟอร์ดจะไม่มีทัวร์ใช่ไหมเนี่ย
ก็อย่าติดเล่นสิแล้วก็อย่าพูดอะไรให้มันคลุมเครือเพราะว่าพี่อะสามารถอธิบายและสามารถพูดได้ว่า
เอาแล้ว ถ้า แต่พี่แพนก็เก่งเนาะ
พี่ชัดเจนก็คือเป็นคนชัดเจนพี่ชัดเจนพี่เป็นคนชัดเจนนะพี่ก็บอกว่า
อืม
พี่ไม่ได้เกลียดโกรธอะไรกับเธอ และคนเราเมื่อมันไม่ได้เกลียดโกรธกันน่ะต่อให้สถานะมันไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่
อืม อ่าอ่าอ่า
เราจะ คุยกันไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้มันไม่มีถ้าสมมติในทางกลับกันต่างหากถ้ามีคนบอกว่า
แพรรี่กลับมาคุย กับ ครั้งแรกหลังเปลี่ยนสถานะ
เนี่ยน้องขอ PK มาแล้วพี่แพรรี่ไม่กดรับหรือว่าเนี่ยน้อง PK ได้แต่ทำไมพี่แพรรี่นู่นน่ะมันก็คนก็จะมองว่า พี่ต้องมี something อะไรบางอย่างกับเธอก็คือยังโกรธเธอเกลียดเธอหรืออะไรแบบเนี้ยพี่ก็แฟร์พี่ก็เอาขึ้นให้ดูเลยว่าไม่มีก็คือไม่มี
อ่าแล้วไม่เกลียดใช่ไหม
จะไปเกลียดทำไม
ไม่เกลียดแล้วรักไหม
ก็พี่น้องกันไง
<laughs>
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
ก็เป็นพี่น้องกัน
เอาไม่กล้าตอบนี้
ตอบอะไรถ้าให้รักก็คือถ้าให้รักแบบแฟนมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
แบบถ้าแบบรักแบบพี่น้องอ่ะเจ๊ก็ไม่กล้าตอบนะ
ก็ถ้าเป็นพี่น้องอ่ะรักก็เอ็นดูแบบพี่น้องเพราะว่าเป็นพี่น้องกันแต่ว่า
เออ อ่า
ถ้าถามว่ารักแบบแฟนไม่ได้รักไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกัน ใช่ไหม เออพี่ก็ไม่ได้คิดกับเธอเป็นแฟนตั้งแต่วันแรกที่พี่ตัดสินใจแบบ move จากเธอก็เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ได้ครับโอเคงั้นพี่จ้างไหมเนี่ยจ้างฟอร์ดไปไลฟ์ขายทุเรียนไหมเนี่ย
จ้างอะไร
จ้างเนี่ยในนามแบบพี่น้องอย่างเงี้ยไลฟ์ขายทุเรียนอะไรเงี้ย
<laughs> ดูก่อน
เออดูต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
นะ
ต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
เราดูก่อนว่าค่าตัวแพงไหม
<chuckles> ร้องไห้เลยนะคะเนี่ย
ไม่แพงไม่
คุ้มไหม
<laughs>
แพงเท่าเดิมเท่าเดิม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามัน มาแล้วคุ้มไหมอะไรไหมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วเขาจะไปนอนไหนล่ะทีเนี้ย
17,000
มีรีสอร์ทแถวนั้นไหม
นี่ไงไอโรงงานไงโรงงานขายปลากางเต็นท์นอนได้คนงานทั่วไปให้อีชัยนอนเป็นเพื่อน
เออว่ะดีเลยว่ะดีนะมีพี่ชัยอยู่ไม่งั้นยาก เห็น
อืม
เห็นกินแล้วรู้สึกหิวเลยอ่ะ
หาอะไรกินเถอะ
<chuckles>
ตลาดอะไรนะตลาดอะไรที่เธอไปน่ะ
น้ำตาไหลเลยนะคะ <chuckles>
ตลาดรถไฟเหรอที่เคยไปอ่ะ
ดีใจค่ะ
เออตลาดนั่นแหละไปเลยจ้า
เคยไปกับใครรู้ไหม
มอไซค์ไปเลยจ้า เงินมอไซค์ไปเลยจ้ะ
เคยไปกับใครรู้ไหม
หล่อนก็ไปกับหลายคนแหละหล่อนไม่ต้องมาแบบมาพยายามบิ้วหรอกหล่อนก็ไปหลายคน
อ๋อไปหลายคนไป
เออกับเพื่อนหล่อนกับอะไรนั่นน่ะ
เออ <laughs> มาม่าน่ากินนะ
อืม
อืมแต่เก๊สวยมากเลยอะวันเนี้ยดูดีมาก
สวยทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันคนรักตัวเอง
อืมฟอก็รักตัวเองเหมือนกันช่วงเนี้ยรักตัวเองมาก
ดีแล้ว
เพราะแบบ เจ็บมาเยอะไง
รักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดนะฟังคำพี่ไว้นะ
ไปได้ครับเฮีย
รักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันก็ไม่มีวันต้องเสียใจแน่นอน
แบบไหนนะแบบไหน เออพี่น้องกันเนาะแล้วพี่น้องแบบ ท้องชนกันอะไรเงี้ยมันผิดปกติ
ไปเนี่ยพูดไปเรื่อยนะ
พูดจริงเลยนะหัวเราะอะ
เนี่ยทุกคนเชื่อยังว่าฟอร์ดมันเป็นคนพูดไปเรื่อยจริงๆมันพูดไปเรื่อยเลยอย่าคิดว่ามันแบบ
ไม่ได้พูดจริงเราไม่ได้พูดไปเรื่อยเราพูดจริง
บางมุมอ่ะมันเหมือนโตนะแต่ว่าบางมุมมันไปเรื่อย
อ่าเจ๊ก็จำได้เยอะนี่
แต่ไม่เยอะคืออะไร
จำเรื่องฟอร์ดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะคนเคยคบกันคนมันเคยคบกันเคยอยู่ด้วยกันมันก็ต้องรู้ว่าเออเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะล่ะ อ่ะพี่ก็ต้องรู้ก็ว่าเธอเคยคบกับพี่
แต่พอไป
พี่แยกแยะได้
ดูมา ฟอร์ดปกติฟอร์ดโดนด่าเลยนะแต่ทำไมคนนี้เจ๊แบบปกป้องดีจังเลยเนี่ย
ปกป้องยังน้องก็ยังเด็กน้องเด็กกว่าเธออีกตั้งเยอะนะ
เอ้า ฟอร์ดก็
เออพี่ก็ปกป้องอ่ะพี่ไม่ปกป้องยังไงวันที่พี่ออกรายการอาจารย์ยิ่งแต่พี่ไม่ว่าอะไรให้เธอสักคำเลยนะฟอร์ดพี่เคยว่าอะไรให้เธอไหมอ่ะถ้าพูดแบบซีเรียส
นะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด น่ารักมาก
อ่ะพี่เคยว่าอะไรให้เธอไปพี่ไม่ว่าอะไรให้เธอเลย อะไร
มีขอติดเล่นแต่จริงใจ
อืม
อืม
ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ 20,000 กว่าคนฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
ส่งของขวัญมาด้วยเด็กมันจะได้รู้ว่ามัน <laughs> มีคนส่งของขวัญมาค่ะทุกคน
มีคนบอกว่าฟอร์ดยิ้มจนฟันแห้งเฮ้ยฟอร์ดฟันเยอะไง
ส่งของขวัญมาค่ะ
<laughs> ส่งของขวัญให้ด้วยครับส่งของขวัญให้ด้วย
เอออ้อนสิอ้อนอ้อน FC เธอสิไป
เฮ้ยเจ๊ชอบรู้เนาะแบบมีลูกอ้อนมีอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเป็นคนใส่ใจรายละเอียดกับความรักทุกครั้งค่ะ
อุ้ยแต่ก็จำ
ไม่ใช่เธอทุกคนทุกคน ทุกคนฉันจำได้หมด detail อะไรของคนที่เคยเป็นแฟนฉันฉันจำได้หมดไม่ใช่แค่เธอ
เอาแต่ พูดแบบนี้เขาก็จำได้อะ
ไม่ใช่แค่เธอทุกคน
พูดแบบนี้เขาก็จำได้เหมือนกันรายละเอียดจำได้ทุก
ทุกคน เออทุกคน
detail เลย
ทุกคนทุกคน
ขนาดเท่าไหนอะไรยังไงเนี่ยว่าจำได้
เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ นี่แหละนี่แหละคือนิสัยมันทุกคนเลยดิฉันเรียกมันได้นะเพราะมันเป็นน้องดิฉันนะ
เอา แล้วไม่ดีเหรอ
ดิฉันมองว่ามันเป็นน้องดิฉันนะฟอร์ดเนี่ย
ไม่ดีเหรอเจ๊
เห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นไหมอย่างว่าเพราะมันเป็นอย่างนี้ไง
เป็นยังไงอ่ะ
ได้เปล่า
มันเป็นยังไงฟอร์ดอยาก
อย่างเงี้ย มันเลอะเทอะ
<laughs>
เลอะเทอะ เชื่อหรือยังทุกคนเชื่อดิฉันหรือยังอ่ะ
โอ้มุกใหญ่มากอะ
เห็นไหมล่ะเชื่อยัง
มุกในคอใหญ่มากเลย
เนี่ยแหละ เนี่ย นิสัยนาง
อยากกินอยากกินคนเอ้ยอยากกินมาม่า
อย่างเงี้ย อืม อืม
เขินนี่
เขินทำไม
เขินเดี๋ยวไม่ได้เจอดาราเนี่ย
โอ้ย เห็นทุกวันเขินทำไมอ่ะ
เห็นทุกวันอะไรเห็นที่ไหน
คนมาต้องเห็นกันบ้างแหละข่าวเขิบเยอะขนาดนี้
เห็นมันก็
จะไม่เห็นเลยนี่
ต้องเห็นบ้างแหละ
อืม อืม
สวยสวยน่ารักมาก ขอบคุณของขวัญนะครับเว้ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ
แต่ว่าคนก็แบบรักเจ๊เยอะเนาะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาคนรักเราก็เยอะปอดคนเกลียดเราก็มี เราจะเอาชีวิตเราไปผูกกับคนรักเราเกลียดเราไม่ได้หรอ
เออ